คุณคงรู้จัก Wolverine แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของ Wolverine วันนี้Tong Lao จะพาคุณไปพบกับ 10 เรื่องราวของ Wolverine กันครับ อันดับที่ 10 Wolverine เป็นตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ที่ถูกสร้างขึ้นจาก Marvel โดยเลนไวท์ปรากฏครั้งแรกใน The Incredible Hulk ฉบับที่ 180 โดย Wolverine หรือเจมส์โลแกนฮาวเรตเขาเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่ทรงพลัง มีกรงเล็บที่สามารถยืดหดได้ Wolverine ถูกลักพาตัวโดยพันเอกวิลเลียมสไตเกอร์เพื่อไปทำการทดลองในโครงการ Weapon X ซึ่งเขาได้ปรากฏตัวมากที่สุดใน X-Men ทั้งฉบับภาพยนตร์ซีรีส์โทรทัศน์ วิดีโอเกม และ live action จนทาง 20th Century Fox ได้นำ Wolverine มาดัดแปลงเป็นฉบับภาพยนตร์ เรื่อง X-Men Origin Wolverine ซึ่งเป็นเรื่องราวการกำเนิดของ Wolverine ตั้งแต่เด็ก ได้กรงเล็บอเมนดาเทียม และเสียความทรงจำจากกระสุนอเมนดาเทียม ซึ่งในภาคนี้ Wolverine ยังไม่ได้พบกับศาสตราจารย์ชาว โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมในปี 2009 ภาพยนตร์กำกับโดยเกลลินวูดนำแสดงโดยฮิวจ์แจ็คแมนซึ่งรับบทเป็น Wolverine ซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกก่อนเรื่องราวของ X-Men อันดับที่ 9 ประวัติของ Wolverine Wolverine เขาคือเจมส์ฮาวเรตฮัสสัน เกิดในช่วงปลายยุค 1880 ที่เมืองอัลเบอร์ตา ประเทศแคนาดา โดยเขาเคยร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่ 1 ในยุโรป สงครามโลกครั้งที่ 2 และสงครามเวียดนาม ในปี 1942 โลแกนและวิกเตอร์ได้เข้าร่วมรบสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วยกัน ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปในสงคราม ต่อมาในปี 1945 โลแกนโดนจับไปอยู่ที่นางาซากิ ประเทศญี่ปุ่น ก่อนที่จะโดนนิวเคลียร์ถล่ม และสงครามก็ยุติ โดยช่วงที่ Wolverine อยู่เวียดนาม เขาได้พบกับวิลเลียมสไตเกอร์ จากนั้นก็ได้ไปทวีปแอฟริกาเพื่อค้นหาแร่อเมนดาเทียม และ 6 ปีต่อมา Wolverine ก็ได้กรงเล็บอเมนดาเทียม และสูญเสียความทรงจำ จากนั้นเขาก็ต้องใช้ชีวิตเร่ร่อน ในปี 1962 โลแกนได้พบกับชาวและอีริก ซึ่งเป็นเรื่องราวใน First Class และได้เข้าทีมสไตรเกอร์ในปี 1975 อันดับที่ 8 พลังพิเศษของ Wolverine กรงเล็บ Wolverine นั้นแท้จริงแล้วเป็นกระดูกที่งอกออกมาจากมือของเขา แต่เขาถูกลักพาตัวไปโดยพันเอกวิลเลียมสไตรเกอร์ที่นำเขาไปทดลองในโครงการ Weapon X โดยได้นำโลหะนอกโลกชื่ออเมนาเทรียม ฉีดเข้าไปในร่างกายของเขา จึงทำให้กรงเล็บของเขากลายสภาพเป็นกรงเล็บเหล็กที่แข็งแกร่งที่สามารถตัดได้ทุกสิ่งในโลก นอกจากนั้น Wolverine ยังมีความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ธรรมดา มีประสาทสัมผัสที่ว่องไวต่อสิ่งรอบตัว ร่างกายสามารถรักษาบาดแผลได้เอง Healing Factor แม้จะรุนแรงสักแค่ไหน และสามารถทนต่อความเจ็บปวดได้ แม้ในตอนที่รับอเมนาเทียมเข้าไปในร่างกาย มีสัญชาตญาณคล้ายสัตว์ป่า รู้สึกถึงอันตรายได้จากการดมกลิ่น และมีประสาทหูที่ดีเยี่ยมราวกับหมาป่า อันดับที่ 7 Wolverine เป็นตัวละครตัวที่ 2 ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก รองจาก Spider-Man โดยเฉพาะในยุค 90 แม้ว่า Marvel Cinematic Universe จะทำ The Avengers ไปสู่ความสำเร็จก็ตาม แต่ความนิยมของ Wolverine ก็ยังสูงขึ้นเช่นกัน โดย Wolverine ยังปรากฏตัวบนปกหนังสือการ์ตูนของ Marvel อีกมากมาย หลายต่อหลายเล่ม และเขายังเป็นสมาชิกของ New Avengers และ X-Men และในช่วง 30 ปีต่อมาของการเปิดตัว Wolverine Marvel ยังได้เปิดตัวหนังสือชุด Anita Blade ซึ่งเป็นหนังสือการ์ตูนที่ผสมผสานเรื่องราวแฟนตาซี ความสยองขวัญ และความลึกลับเข้าไว้ด้วยกัน ด้วยการสร้างหน้าปกแบบ crossover ที่มี Anita Blade และ Wolverine อันดับที่ 6 ฮิวจ์ แจ็กแมนกับบท Wolverine ฮิวจ์ แจ็กแมนรับบท Wolverine ในภาพยนตร์มาทั้งหมด 9 เรื่อง โดยก่อนหน้านั้นใครจะรู้ว่าฮิวจ์ แจ็กแมนไม่ได้เป็นตัวเต็งคนแรกที่ได้รับเลือกให้แสดง Wolverine โดยตัวเลือกแรกในบท Wolverine คือดักเกล สกอตซึ่งแจ็คแมนได้เข้ามารับบทในนาทีสุดท้าย เพราะสกอตกำลังติดถ่ายทำเรื่อง Mission Impossible 2 จึงไม่สามารถมารับการแสดงได้ทันในโปรเจกต์ X-Men ฮิวจ์ แจ็คแมนและเกรนเดซิกจึงได้รับการทาบทามให้รับบทนี้ ซึ่งเกรนเดซิกได้ปฏิเสธการรับบทนี้ไป บทนี้จึงตกไปเป็นของฮิวจ์ แจ็คแมน อันดับที่ 5 ความรักของ Wolverine Wolverine มีความรักหลายครั้งและหลายช่วงเวลาโดยเวอร์ชัน comic โลแกนจะรักกับจีน ส่วนเวอร์ชัน original โลแกนจะพบรักกับมาริโกะยาชิดะ สาวชาวญี่ปุ่น แม้ครอบครัวของมาริโกะจะต่อต้านความสัมพันธ์ก็ตาม และในจักรวาลรองของ Wolverine Wolverine จะถูกกำหนดให้มีความสัมพันธ์กับผู้หญิง 3 คนคือมิสติก เลซอนยาและสตรอม และในเวอร์ชันสุดประหลาดใน Extreme X-Men ที่ Marvel กำหนดให้ Wolverine เป็น LGBTQ และมีความสัมพันธ์กับ Hercules ซึ่งพวกเขาทั้งสองเคยจูบกันใน Extreme X-Men ในฉบับที่ 10 ซึ่งจริงๆ แล้วในเว็บไซต์แหล่งข่าวหลายแห่ง ยืนยันว่า Hercules เป็นชายรักชาย ด้วยการเรียบเรียงของ Marvel จนกลายเป็นเวอร์ชันที่น่าจดจำไปอีกหนึ่งเวอร์ชัน อันดับที่ 4 The Wolverine Batman Fusion Dark Claw เป็นตัวละครที่สร้างโดย Access เป็นการรวมแบทแมนกับ Wolverine เข้าไว้ด้วยกันของ Marvel Comics จนเกิดเป็นตัวละครชื่อใหม่ Dark Claw ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในตัวละครยอดนิยมในจักรวาล Amalgam และชื่อว่า Logan Way ส่วนศัตรูของเขาจะเป็นการผสมกันระหว่าง Sabretooth and Joker และเพื่อนสนิทของเขาคือ Sparrow ส่วนผสมของ Robin และ Jubilee ซึ่งในตอนนั้นแบทแมนได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนทาง DC และ Marvel ได้ให้กำเนิดตัวละครใหม่ขึ้นมาในจักรวาลนี้ อันดับที่ 3 Planet X Planet X เป็นนวนิยาย crossover ในปี 2002 โดย Michael James Freeman ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างจักรวาล X-Men และ Star Trek โดยเรื่องนี้ X-Men จะต้องเผชิญกับลูกเรือ USS Enterprise จาก Star Trek The Next Generation โดยโครงเรื่องมีศูนย์กลางอยู่ที่ดาวเคราะห์ที่เรียกว่า Extradian ซึ่งเป็นที่อยู่ของสายพันธุ์มนุษย์กลายพันธุ์ที่มีพลังวิเศษที่ไม่มีใครเทียบได้ โดย Extradian กำลังถูกคุกคามเนื่องจากความกลัว กัปตันพิคาร์ดและลูกเรือยานอวกาศ Enterprise ถูกส่งไปรับมือในวิกฤตนี้ ซึ่งนำไปสู่การทำงานร่วมกันระหว่าง X-Men กับทีมงาน Enterprise ซึ่งต้องเดินทางไปยัง Extradian นำทีมโดย Storm Wolverine และ Cyclops โดย Planet X ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในเดือนพฤษภาคมในปี 1998 อันดับที่ 2 จักรวาลของ X-Men X-Men เปิดตัวด้วย First Class ปี 1962 โดยจะกล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างศาสตราจารย์ชาลส์เซเวียร์กับเอริกเลนเซอร์หรือแมกนิโตก่อนที่จะเป็นศัตรูกัน X-Men Days of Future Past เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี 1973 กับปี 2023 โดยแบ่งจักรวาล X-Men ออกเป็น 2 ส่วน ด้วยการย้อนเวลาจากปี 2023 เป็นไทม์ไลน์ที่ 1 และกำเนิดเป็นเรื่องราวในปี 1973 เป็นไทม์ไลน์ที่ 2 โดยเรื่องราวของเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ที่ถูกรุกรานโดยกองทัพหุ่น Sentinel ที่ตามกวาดล้างและทำลายมนุษย์กลายพันธุ์ให้สูญสิ้นไปจากโลกทำให้พวกเขาต้องย้อนเวลาจากปี 2023 มายังปี 1973 เพื่อแก้ไขปัญหานี้ X-Men Origin Wolverine ในปี 1800 เป็นต้นกำเนิดของ Wolverine ก่อนที่เขาจะมารู้จักกับศาสตราจารย์ชาลส์เซเวียร์ X-Men Apocalypse ในปี 1983 Apocalypse คือมนุษย์กลายพันธุ์คนแรกที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล X-Men ผู้เป็นอมตะจากการรวมพลังพิเศษของเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์รายอื่นๆ มีชีวิตเป็นอมตะไร้เทียมทาน ถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระหลังถูกฝังไว้ในสุสานหลายพันปี X-Men Dark Phoenix ปี 1992 จีนเกรย์ได้รับพลังบางอย่างจนทำให้เธอมีพลังที่แข็งแกร่งเกินขีดจำกัด และไม่สามารถควบคุมได้ เหล่า X-Men จึงต้องช่วยเหลือเธอจากวิกฤตการณ์ครั้งนี้ X-Men ในปี 2000 เมื่อ Wolverine ถูกตามล่าโดย Magneto ทำให้เขาได้พบเจอกับศาสตราจารย์ชาลส์เซเวียร์ และเขาก็ได้เข้าร่วมทีมกับ X-Men X-Men 2 เป็นเรื่องราวภาคต่อหลังจาก Wolverine ได้เข้าร่วมกับทีม X-Men แล้ว X-Men The Last Stand หรือ X-Men 3 ภาคนี้เหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ต้องมาสู้กันเอง เพราะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน The Wolverine เป็นเรื่องต่อจาก X-Men 3 หลังจากที่สงครามระหว่างมนุษย์กลายพันธุ์ได้จบลง และโลแกนต้องทนทรมานกับความเป็นอมตะของตัวเอง ก่อนจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าที่อยากจะมีชีวิตเป็นอมตะ เดดพูลปรากฏตัวครั้งแรกใน X-Men Origin Wolverine อดีตเจ้าหน้าที่หน่วยรบเฉพาะกิจที่ผันตัวเองมาเป็นทหารรับจ้าง เวดวิลสัน เขาต้องผ่านการทดสอบลับทำให้เขามีพลังพิเศษ สมานแผลได้อย่างรวดเร็ว และได้แปลงกลายเป็นเดดพูล โลแกน เป็นภาพยนตร์ปิดตัวของ Wolverine เรื่องราวเกิดหลัง X-Men Dark Phoenix หลายปี และภาคนี้ก็ถือว่าเป็นภาคที่ Wolverine นั้นเสื่อมพลังลง และเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์แทบจะไม่เหลืออีกต่อไปแล้ว อันดับที่ 1 เชื่อหรือไม่ผู้สร้าง Wolverine แทบจะไม่ได้ทำเงินจากตัวละครนี้เลย ตัวละคร Wolverine ถูกสร้างโดยเลนไวท์โดยปรากฏตัวครั้งแรกใน The Incredible Hulk ฉบับที่ 180 ในเดือนตุลาคมปี 1974 และ The Incredible Hulk ฉบับที่ 181 ในเดือนพฤศจิกายนในปี 1974 ก่อนที่จะเข้าร่วมกับทีม X-Men ซึ่งได้กลายเป็นตัวละครที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และกลายเป็นเสมือนแบรนด์สินค้าให้กับ Marvel และยังปรากฏในสื่ออื่นๆอีกมากมาย เช่นการ์ตูน และวิดีโอเกม แต่เชื่อหรือไม่ เลนไวส์ทำเงินจาก Wolverine ได้แค่ 350 เหรียญจากการจำหน่าย The Wolverine ซึ่งความจริงแล้ว Marvel เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ทั้งหมด โดยไม่ว่าจะมีตัวละครใดที่ปรากฏในการ์ตูนมากแค่ไหน Marvel ก็ได้สิทธิ์ไปแบบอัตโนมัติ เพราะเป็นสัญญาจนสร้างชื่อให้ Marvel ในช่วงต้นทศวรรษที่ 90 และก่อตั้ง Image Comics เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 อันดับเรื่องราวของ Wolverine ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อๆไป ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราก็สมัครเลยครับ